สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่หาดวอนนภา ซึ่งวันนี้นะเราตั้งใจที่จะมากินร้านสเต็กอะไรนะลุงหยิกเนาะแต่ว่าคนเยอะมากเลยไม่ได้เก็บบรรยากาศนะคะ ก็เลยมาตรงหาดวอนนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอะไรวะ ร้านเจี๊ยบซีฟู้ดนะคะ เพื่อมาทานอาหารกันและเดี๋ยวเราทานเสร็จแล้วเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ แล้วเจอกันค่ะแล้วนะคะสำหรับอะไรเนี่ย เรียกว่าอะไรปลาหมึกนึ่งมะนาวนะครับทุกคน พริกมาเป็นตอนๆเลยครับ เดี๋ยวเรามากินกันเนาะรสชาติเป็นไงโอ้ยน้ำลายไหลแล้ว เอานี้ซดเลยได้ปะ โอ้ โคตรอร่อยอ่ะจริง จริงเธอลองชิมดูโอ้ อร่อยโคตรอร่อยเลยเอานี้คือผัดฉ่าทะเล ในนี้ก็จะมีเฮ้ย อันนี้หอยอะไรอ่ะ เดี๋ยวลองชิมดู โหยกับข้าวร้านนี้อร่อยอ่ะอร่อยมากด้วย เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่อร่อยจริงๆ โอเคค่ะกินข้าวกัน ปกตินะคะทุกคนร้านเนี้ยเวลาเราผ่านมาเราจะเห็นว่ามีคนอ่ะนั่งเต็มร้านเลยแล้ววันเนี้ย เป็นวันจันทร์วันปกติเราก็เลยลองแวะเข้ามาทานดูนะคะคือรสชาติเขาอร่อยจริงๆนะคะแล้วก็กุ้งก็ตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ยดูดิ คือแบบว่าผัดฉ่าทะเลนี่คือแบบฉ่าจริงๆอ่ะเข้าถึงเครื่องเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ ต้องกินคำโตๆนะครับทุกคน ซดน้ำร้อนๆนะคะ โอ้ย โล่งโล่ง นี่ทุกคนตัวใหญ่มาก และนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ นี่คือหน้าร้านนะคะและด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะบรรยากาศก็โอเคเลยค่ะเพราะเวลาเราผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นร้านคนเยอะมากๆเรารู้แล้วนะคะว่าทำไมร้านนี้ถึงคนเยอะก็คืออร่อยมากๆเลยค่ะ confirm ได้เลยค่ะร้านนี้อร่อยจริงๆสำหรับหาดวอนนะคะอย่าลืมแวะกันมานะที่บางแสน
Kick.